เอาตรงๆ คลิปนี้ผมไม่ได้อยากทำนะ เพราะว่ามันจะมี controversial เยอะมาก แต่ว่าเห็นมีคนขอมาแล้วผมคิดว่าน่าจะได้ประโยชน์กับหลายๆคนไม่มากก็น้อย หรือไม่ก็ไม่ได้เลย ก็ตามชื่อคลิปผมจะมาแนะนำตัวที่เอาไว้ลงบอส Legend จากที่ผมเล่นมาทั้งหมดทั้ง Knull Mephisto แล้วก็ Ultron ว่าจะมีตัวไหนที่ผมแนะนำแล้วก็สามารถใช้ได้ยาวๆ แล้วก็ในแต่ละตัวเนี่ยจะมีเงื่อนไข mechanic การใช้งานยังไงอะไรบ้าง ไปดูกันเลย เดี๋ยวบอกก่อนไว้ว่าเนี่ยเป็นความคิดเห็นส่วนตัวของผมทั้งหมด แล้วก็น่าจะมีหลาย ๆ คนที่เห็นด้วย แล้วก็อาจจะมีหลาย ๆ คนที่ไม่เห็นด้วยก็ถ้าเกิดไม่เห็นด้วยยังไง หรือว่าจะติเตือนตรงไหนก็คอมเมนต์บอกได้ เพราะว่าผมก็ไม่ใช่คนที่มีข้อมูลทุกอย่างในเกม ก็แค่มีเยอะอยู่ประมาณหนึ่ง แล้วก็เล่นเกมนี้มาประมาณหนึ่ง ผมคิดว่าจากที่ลองเล่นมาเนี่ยก็ยังพอมีข้อมูลอยู่บ้าง เพราะว่าลงบอสเนี่ย ผมก็ลงไปได้ไกลพอสมควรอยู่นะ ส่วนเรื่อง ABX เรื่อง PVP เนี่ยผมอาจจะไม่ได้เชี่ยวชาญอะไรขนาดนั้น ก็ไม่เสียเวลาแล้วกัน เดี๋ยวเราไปเริ่มกันทีละสายเลยจะได้ไม่งง เดี๋ยวเริ่มกันที่สายแดง เราจะเอากันทีละสาย หมายถึงว่าจะไล่กันไปทีละสาย เพราะว่ามันจะได้ไม่งง ไม่ต้องมาสนใจตัวที่ผมติดดาวไว้นะ ตัวนั้นคือตัวที่ผมดันไว้ลง ABX คือจริงๆสายแดงเนี่ย ส่วนใหญ่มันจะไปเป็นตัว PVP ใช่ไหม Luke Cage Hulk Gilgamesh แล้วก็ Wolverine เนี่ย แต่วันนี้แล้วก็ ABX พวก Crescent Wolverine อะไรเงี้ย แต่วันนี้เราจะมาพูดถึงการลงบอส เพราะฉะนั้นผมก็จะนำตัวที่มันลงบอสเก่งเท่านั้น หรือว่ามีประโยชน์ใช้ได้งานหลากหลาย เรื่องราคาในการปั้นเนี่ยผมจะพยายามหลีกเลี่ยง เพราะว่าถ้าเกิดคุณอยากได้ตัวที่มันเล่นเก่งมากๆเนี่ย คุณก็ควรที่จะลงทุนกับมันนิดนึง แต่ผมก็จะไม่ได้แบบว่าเนี่ยคุณต้องไปปั้นทีน่านะ ทีน่ามันเก่งมาก ตัวเดียวอะไรเงี้ย แล้วเดี๋ยวผมก็จะขึ้นวิดีโอมาให้ว่า gameplay ของมันเป็นยังไง ตัวสายแดงที่ผมจะแนะนำเนี่ยมีอยู่ประมาณ 3 ตัวคร่าวๆ แต่ว่า 1 ตัวในนั้นเป็นตัวที่ผมแนะนำโดยเฉพาะเลย หนึ่งในนั้นคือ Backdorf เดี๋ยวขึ้นวิดีโอการเล่นมาให้ Backdorf เนี่ยตัวมันแรงมาก เรียกได้ว่าเป็นสายแดงลงบอสที่ดีที่สุดในเกม แต่ว่าที่ดีที่สุดในเกมก็ไม่เชิง เรียกได้ว่าที่ผมว่าสามารถรีด damage ออกมาได้มากที่สุดในเกม แต่ว่า ถึงมันจะลงบอสเก่งขนาดเนี้ย เรื่อง ABX เนี่ยสู้ Kingpin ไม่ได้ สู้ Apocalypse ยังไม่ได้เลย Black Dwarf เนี่ยเหมาะกับเกียร์แดง เพราะฉะนั้นผมมองว่าถ้าเกิด combo จะเล่นเนี่ย ก็อาจจะเป็น combo ที่ตัดลง skill 3 ที่มันหมุนๆนะตามในคลิปวิดีโอ แต่ถ้าเกิด คุณใส่ one time 200 เนี่ย อาจจะเล่นเป็น 6 ตัด 4 ตัด 5 แล้วให้ one time ลง skill 5 ก็ได้ เพราะว่า พอลง skill 3 เนี่ย มันจะเป็นการปั่นรัวๆ เราก็จะเอา chain hit ลงไปลง skill นั้นแบบ stack chain hit ให้ได้มากที่สุด Black Dwarf เป็นหนึ่งในตัวที่ผมแนะนำให้ปั้นถ้าเกิดอยากลงบอร์ดสูงๆ ผม Black Dwarf เป็นตัวที่ผมใช้ลงผ่านเมฟิสโต29 ไม่มีตัวไหนลงผ่านแล้ว แล้วก็ เคลียร์ช่วยในการเคลียร์ด่านเนาชั้น 39 อีก 2 ตัวก็คือเป็น Mr. Fantastic Mr. Fantastic เนี่ย ข้อดีของมันก็คือมันจะเป็น lead ให้ตัวเองได้ เดี๋ยวนะ อ่ะ lead ให้ตัวเองได้ แล้วก็สามารถเล่น one time ได้ แต่ถ้าเกิดเป็นเกียร์แดงเนี่ย เวลาเราลงบอสนาวเราจะโดน guard break บางครั้ง ซึ่งผมมองว่าถ้าเกิดจะให้ดีอาจจะเป็นชมพูหลอม หรือไม่ก็แดงหลอม เพราะว่าชมพูหลอมเนี่ย ชมพูธรรมดาเนี่ยมันจะไม่ได้เก่งขนาดนั้น เราควรจะเอาหลอมเพื่อเอา option strike มา ส่วนแดงเนี่ยมันได้อยู่แล้ว แดงหลอมเนี่ยถ้าเกิดเราได้beatdown มายิ่งดีจะเราเอา guard break ก็ได้ เล่น one time ก็ได้ one time 200ป้องกัน guard break เนี่ยธรรมดาก็ได้ แต่ว่า damage หลักๆอาจจะมาจาก skill tier 3 combo มันก็จะเรื่อยๆถามว่าแรงไหมก็แรงอยู่ แต่ว่า อาจจะไม่ได้แรงสู้เท่า Black Dwarf อีกตัวหนึ่งแถมให้แล้วกันกัปตันอเมริกา ตัวนี้ค่อนข้างเป็นตัวที่มาแล้วไม่ค่อยมีคนพูดถึงนะ ผมว่าตัวมันเก่งประมาณนึง แต่ว่ามันก็ยังต้องมีmechanic ที่ต้องไปเก็บสะสมความเสียหายของ skill มันนะ ถ้าเกิดจะไปลงบอสเนี่ยผมอาจจะแนะนำเป็นเกียร์แดง แต่ว่า one time ก็จะลั่นง่ายใช่ไหมเพราะฉะนั้นผมมองว่าเกียร์ธาตุหรือเกียร์แดงเนี่ยก็ได้ แต่เกียร์ม่วงเนี่ยเกียร์ม่วงอย่างที่ผมบอกมันลงบอสไม่เก่ง ถ้าเกิดลงชั้นแรกๆอาจจะยังไม่เห็นความต่าง เพราะฉะนั้นก็มีให้3 option ให้เลือกแล้วกันม่วงแดงธาตุจะเอาเลือกอะไรก็เอาไปเล่นก็ได้ แล้วก็ถ้าเกิดใครไม่ได้จริงจัง clan ABX เนี่ยตัวเนี้ยใส่ม่วงเนี่ยเอาไปลง ABX แทน Wolverine ได้ มันก็ลงพอได้พอถึงเอา 7 ล้าน 8 ล้านได้อยู่แหละ ถ้าเกิดใส่ของแน่นๆก็ 9 ล้านสบายๆตัวเนี้ยแต่ว่าจะไม่เท่า Wolverine ที่แบบไปถึง 10 ล้านกว่าๆอะไรเงี้ย ก็จะมีเท่านี้แล้วกันสำหรับสายแดงส่วนชางชีเนี่ยชางชีที่ผมเอาไปลงเนาชั้น 40 เนี่ย เพราะว่า เป็นข้อยกเว้นแล้วกันคือมันไม่ใช่ตัวที่แบบลงบอสดีขนาดนั้น แต่เอาเป็นว่ามันเป็นตัวที่ผม ลงผ่าน แบบ มันเงื่อนไขอะเพราะว่ามันก็จะเล่นยากนิดนึงอะแต่ว่าชางชีเนี่ยสำหรับใครที่ถามมันเป็นตัวที่ไม่ได้เป็น meta มากทั้ง2โหมดเลย แต่ว่าถ้าเกิดใส่เกียร์ม่วงเนี่ยเอาไปลงเนี่ย เป็นตัวเดียวที่ลงผ่านได้เพราะฉะนั้นถ้าเกิดจะปั้นชางชีจริงๆอะผมรอว่าไปปั้นตอนคุณจะไปตีเนาชั้น 40 เนี่ยค่อยๆปั้นก็ได้ ส่วนอีกตัวหนึ่งที่ คนน่าจะ รู้สึกว่าถามหรือว่าสงสัยเข้ามาเยอะว่า Moon Knight เนี่ยยังน่าปั้นอยู่ไหม ผมมองว่ามัน มันตก meta ไปแล้วนะ แต่ถามว่าตัวมันโดยพื้นฐานอะตอนที่มันเข้ามามันเก่งมาก เพราะฉะนั้นตอนเนี้ยถือว่าตัวมันไม่ได้แย่ มันสามารถเอาลง AVX แทน Wolverine ได้อยู่ มันก็จะประมาณ 7-8 ล้านเนี่ยแหละ แต่ก็ยังน้อยกว่ากัปตันอเมริกานะ แล้วก็เรื่องลงบอสเนี่ย ลงบอสใส่แดงถือว่าไม่ได้แย่มาก ไม่น่าเกลียดเลยแหละ แต่ว่าผมมองว่า U เนี่ยมันยังเล่นได้อยู่ แต่ ถ้าเกิดใครปั้น Moon Knight ไว้แล้วอะยังไม่ต้องเสียใจ เพราะว่า มีลุ้นยูนิฟอร์มจากซีรีส์อยู่ เพราะฉะนั้นผมมองว่าตอนนี้เรียกว่าไม่ได้แย่มาก แต่ก็มีตัวที่เก่งกว่า รอลุ้น U ซีรีส์แล้วกันสำหรับสายแดงก็จะเท่านี้แล้วกันที่ผมแนะนำ ส่วนพวก Iron Fist หรือว่าอะไรเงี้ยที่ผมไม่ได้พูดถึง Black Panther เนี่ยก็คือมันจะมีตัวที่เก่งกว่า เราไม่จำเป็นต้อง ไปปั้นมัน เพราะว่าเราไปปั้นพวกกัปตันอเมริกาเมเกอร์อะไรเงี้ยก็เก่งกว่า ส่วนผมจะไม่ได้พูดถึงตัว sup ตัว lead อย่างที่บอกนะ วันนี้เราจะมาเน้นแค่ตัว damage ที่เอาไว้ลงก่อน ตัว sup ทีม sup กับทีม damage เนี่ย ผมได้ทำคลิปไว้แล้ว ก็ลองกลับไปดูได้ เดี๋ยวเราไปต่อกันที่สายสีฟ้ากันโอเคสายสีฟ้าตัว damage ที่ผมจะแนะนำก็จะมี ชารอนโรเจอร์ชารอนโรเจอร์นี่ไม่ต้องพูดมากอยู่แล้วสะสมความเสียหายให้โดนตี skill 3แล้วก็ ulti skill แรงมากใส่เกียร์แดงอะไรเงี้ยแดงหล่อมิ่งดี เพราะฉะนั้นตัวนี้ผมจะข้ามเลยแล้วกันเป็นแบบ ID ที่ตัวทุกคนที่จะต้องมีเอาไว้ลงบอสลงง่ายลงง่ายลงสบาย skill ก็เล่นง่ายเล่นไม่ยากปั้นก็ปั้นง่ายโอ้โห U ใหม่กับ U เก่าต่างกันไหมอันนี้จะตอบให้แล้วกันเพราะว่ามันต่างกันพอสมควรนะเพราะว่า skill 4 U ใหม่เนี่ยมันจะมีเหมือนผมจำไม่ได้ว่าอะไรอ๋อใช่ลดพลังป้องกันใช่ไหมซึ่ง skill 4สกีอีตัวเนี้ยแม่งไม่มีลดพลังป้องกัน ซึ่งผมว่ามันรีด damage ต่างกันพอสมควรนะเพราะฉะนั้นผมมองว่าใครที่มี U เก่าอยู่แล้วแล้วอยากทำให้มันรีด damage แล้วมันจะลงง่ายขึ้นเนี่ยผมมองว่าซื้อ U ใหม่ก็ไม่เสียหายอะไรรอมันลดราคาก็ซื้อได้ตอนนี้มันลดราคาอยู่อีกประมาณวันสองวันเนี่ยก็ ลดก็ไปซื้อก็ได้ไม่รู้ว่าตอนลงคลิปมันยังลดอยู่ไหมนะ ส่วนอีกตัวหนึ่งที่ จริงๆถ้าเกิดมีงบปั้นก็ได้คือเมฟิสโตเมฟิสโตเนี่ยเป็นตัวที่เป็น meta AVX ตอนนี้แต่ว่าถ้าเกิดพูดในถึง damage ในด้านการลงบอสเนี่ยผมมองว่ามันลงดีพอสมควรแต่ว่าควรจะมีเกียร์ธาตุอย่างที่ผมบอก เกียร์ม่วงเนี่ยเรา เล่นไม่รอดอยู่แล้วใน World Boss Legend อย่างเงี้ย มันต้องใช้เกียร์ธาตุจริงๆเมฟิสโตเนี่ยผมมองว่าจริงๆถ้าเกิดไม่ได้บวก25เนี่ยก็ยังถือว่าแรงนะบวกเป็น20ก็ยังถือว่าแรงอยู่แค่อย่างน้อยเนี่ยคุณดันค่า stat ตัวละครให้ตันอัพหินให้ตันมีเกียร์ธาตุเนี่ย มองว่าตัวนี้ก็แรงมากแล้ว ส่วนใครมีงบหลอมให้ได้จะดีมากเพราะผมมองว่าเกียร์ธาตุธรรมดาตอนที่ผมใส่เกียร์ธาตุธรรมดากับตอนที่ผมใส่เกียร์ธาตุหลอมเนี่ย damage ต่างกันพอสมควรอยู่ เรียกได้ว่าต่างกันมากเลยอ่ะเพราะฉะนั้นอันนี้ถือว่าเป็น option สำหรับคนมีงบแล้วกันถ้าคนไม่มีงบก็ข้ามไปเพราะตัวมันแพงอยู่ตัวมันแพงมากๆอีกตัวหนึ่งที่ผมจะแนะนำก็คือ ไม่ได้จะแนะนำแล้วจะเป็น3ตัวพูดถึงรวมๆกัน3ตัวเลย ก็คือ Moonstone Human Torch แล้วก็ Psylocke อ่ะโอเค อ่ะแล้วแถมให้ Gambit ด้วยแล้วกันไอ้พวกนี้เป็นตัว Awake เริ่มตัวที่ใครดีวะโอเคเอา Moonstone ก่อน Moonstone เนี่ยไม่ต้องพูดมากอยู่แล้วมันแรงแล้วก็ เกียร์แดงตุ้มตาม damage รีดดีแต่ว่าข้อเสียของมันที่ผมเจอมาจากการเล่นบอสเนาชั้นสูงๆเนี่ยผมมองว่าพอบอสเนาเนี่ยมันลุกจากเก้าอี้ใช่ไหมมันเดินไปเดินมาแล้ว Moonstone อ่ะ target มันจะเป็น target ที่แบบเล็งยากเพราะฉะนั้น damage มันจะหายเพราะฉะนั้นผมมองว่า ต้องเล่นดีๆอ่ะถึงจะแรงแต่ถามว่าตัวมันยังเก่งอยู่ไหมผมว่ามันยังเก่งอยู่แต่ว่า จริงๆผมว่ามันเริ่มเสียวๆที่จะเริ่มมีตัวมาแทนนะเพราะอย่างสมัยเนี้ยพวกแบบไซล็อกซูเปอร์ไจแอนท์มาคารีอย่างเงี้ยก็มาแทนรู้สึกว่าตรงนี้ยังเก่งอยู่แต่ว่า อีกไม่นานประมาณสิ้นปีเนี่ยน่าจะเริ่มแผ่วๆลงแล้ว ส่วน Human Torch Human Torch เนี่ย ใส่ธาตุได้ต้องใส่ธาตุเรียกได้ว่าต้องใส่ธาตุดีกว่า รีด damage ได้ดีพอสมควรแต่จะไม่เท่า Moonstone ข้อเสียของ Human Torch ก็คือ ถ้าไม่ได้มี skill Awake combo ปกติ combo 1-5เนี่ย skill 1-5เราจะเล่น combo เป็น 3 5 4 ใช่ไหมมันจะไม่ได้แรงอะไรมากมายมันจะแรงที่ skill Awake เลยทีเดียวอันนี้คือข้อเสียของมัน ก็ประมาณนี้แล้วกันคร่าวๆ Human Torch แต่ถ้าเกิดลงชั้นแรกๆก็ลงสบายอยู่แล้วอันนี้ผมหมายถึงลงชั้นสูงๆจะเริ่มเห็นว่า skill 1-5 มันเนี่ยมันจะไม่ได้แรงถ้าเกิดเทียบกับพวก Moonstone ที่ skill 1-5 มันอ่ะมันแรงมากตัว Awaken เป็นอย่างนี้หลายตัวว่าถ้าแบบ skill ไหนที่มันไม่ได้ combo ไหนที่ไม่ได้ใช้ skill Awake เนี่ยจะไม่แรง combo ปกติจะไม่แรงเท่า combo ที่มี skill Awake แต่ว่า Moonstone ไม่ใช่อย่างนั้นแต่เป็นกับ Human Torch ส่วนอีกตัวหนึ่งคือ Psylocke Psylocke เนี่ยเรียกได้ว่าเก่งเลยทีเดียวเก่งมากๆควรจะใส่ธาตุนะครับใส่แดงเกียร์ลั่นนะ จากที่ผมเอาไปลองเล่นมาเนี่ยด่าน34การ์ดผม ไม่ไหวว่ะ เพราะฉะนั้นเกียร์ธาตุเนี่ยผมลงไหวแค่ด่านชั้น29ยังชั้น29นาวเนี่ยสบายๆเลยเพราะฉะนั้นผมมองว่าถ้าเกิดจะเล่นสูงๆจริงๆอ่ะควรจะใช้เป็นเกียร์หลอมธาตุจะดีมากเพราะว่า combo มันเนี่ยก็เล่นไม่ยากแต่ก็แล้วก็มี heal แบบ heal เรื่อยๆ skill 3พุ่งไปพุ่งมา ก็เป็นอีกหนึ่งตัวที่น่าทำถ้าเกิดใครมีแพ็ค deluxe อยู่แล้วเนี่ยซื้อก็ได้ถ้าเกิดใครไม่มีเนี่ยอาจจะข้ามไปเพราะว่าอาจจะไปปั้นตัวอื่นก็ได้แต่ว่า เป็นตัวที่น่าคิดที่จะปั้นเลยทีเดียวเพราะว่า biome ก็หาฟาร์มได้เรื่อยๆถ้าเกิดคุณซื้อแพ็ค deluxe อีกตัวหนึ่ง Gambit Gambit เนี่ยมี controversial เยอะมากเพราะว่า ส่วนตัวผมมองว่าตัวมันเนี่ยค่อนข้างที่จะ fall off แล้วอะคือมันตก meta ไปนิดนึงแล้วอะ ข้างหนึ่งอะครึ่งหนึ่งของมันตก meta ไปแล้วแต่ว่าข้อดีของมันก็คือหนึ่งมันเล่นง่ายเล่นง่ายแบบเล่นง่ายโคตรๆเล่น one time ได้เล่นเกียร์แดงได้ผมมองว่าถ้าเกิดเอาจะปั้นมาลงชั้นแรกๆตอนนี้มันก็ยังพอเล่นได้อยู่แต่ถ้าเกิดชั้นสูงๆเนี่ย ผมว่ามันจะเริ่มสู้เขาไม่ได้แล้วต้องเป็นเกียร์หลอมแบบเกียร์หลอม billion ที่เป็น one time 240อะแล้วก็แบบถ้าเป็นเกียร์ชมพูต้องเป็นตีไวไลท์200ถึง180หรือ200อะมันถึงจะแบบ keep up กับตัวละครยุคปัจจุบันที่แบบใส่เกียร์หลอมเหมือนกันได้เพราะฉะนั้นผมมองว่า จะปั้นก็ได้ถ้าเกิดชอบแต่ถ้าเกิดจะปั้นแล้วไปลงชั้นสูงๆเนี่ยไม่แนะนำ เพราะว่ามันต้องลงทุนเยอะไปนิดนึงมันจะมีคลิปช่องหนึ่งของช่องคนเกาหลีนั่นแหละ ที่เขาเอา Gambit ไปลงอ่ะเกียร์ชมพู หลอม บิลเลียนอะลงชั้น50เนาอะอันนั้นก็เกือบลงผ่านนะสุดท้ายก็ลงไม่ผ่าน ก็ถ้าเกิดลงชั้นแรกๆไม่มีปัญหาหรอกแกมบิดมันลงได้สบายอยู่แล้ว ส่วนอีกตัวหนึ่งที่ผมไม่ได้พูดถึง ตอนแรกก็ว่าจะไม่ได้พูดถึงแหละ ก็คือไม่ใช่ไซคอปคือเคเบิล เคเบิลเนี่ยผมมองว่า แก เฮียแกเหมือนถูกลืมไปยังไงก็ไม่รู้ แต่เฮียแกยังเก่งอยู่นะ ผมมองว่าเฮียแกยังเก่งอยู่ ส่วนตัวผมชอบยูซัมเมอร์มากกว่า เพราะว่ายูซัมเมอร์เนี่ยใส่เกียร์แดงมันจะ stack chain hit แล้วก็เล่นมันกว่า ยิ่งแดงหลอมใน ABX หรือว่าแต่ ABX มันตก meta แล้วว่าเขาไปเล่นเมฟิสโตกันหมดแล้ว แต่ในอันนี้พูดถึงในบอสเนี่ยเกียร์แดงยูซัมเมอร์จะเล่นมันกว่า ส่วนกีไอยูเนี่ยหลายคนงงว่าจะต้องใส่แดงใส่ม่วง ผมมองว่า มันใส่ม่วงเอาไว้ลง ABX ได้เว้ยแต่ว่าถ้าเกิดลงบอสนี่ก็ควรจะใส่แดงมันก็เล่นไม่ได้ต่างกันมาก เพราะฉะนั้นผมมองว่ายูไหนก็ควรใส่แดง แต่ถ้าเกิดใส่แดงให้คุ้มอ่ะผมว่ายูนี้แม่งเล่นมันกว่าเว้ยแต่ว่าถ้าเกิดเป็นยูนี้ก็เล่นได้แหละสบายๆแต่ถามว่ายังเก่งอยู่ไหมผมมองว่าไปปั้นพวกแบบ ไปปั้นพวก Human Torch อะไรเงี้ยก็ดีกว่าเพราะว่าเคเบิลมันก็เป็นตัวบอสมันก็แพงกว่านู่นแพงกว่าเขาอะไรเงี้ยก็ไปปั้นแบบไปปั้นพวก ชาลอนโรเจอร์อะไรเงี้ย Human Torch Gambit อะไรเงี้ย Gambit ก็ตัวเติมอีก อาจจะดีกว่าถามว่ายังเล่นได้ไหมผมมองว่ายังเล่นได้ยังเป็นตัวหนึ่งที่เก่งอยู่แล้วก็เล่นง่าย แค่ skill การเอาตัวรอดเนี่ยอาจจะไม่ได้สูงอะไรมากมาย เพราะฉะนั้นก็เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่ดี ถ้าเกิดใครมียูซัมเมอร์ก็จริงๆผมชอบยูซัมเมอร์มากกว่าไม่รู้ทำไม ก็ประมาณนี้แหละสำหรับสายสีฟ้า ส่วนอดัมเนี่ยอดัมกับอดัมอันนี้จะเสริมให้แล้วกันอดัมผมมองว่าไปทาง PVP มากกว่าแบบนิดนึงอะเหมือนด็อกเตอร์ดูมแต่ด็อกเตอร์ดูมมันก็ไปได้ทั้งสองสายแต่ว่าก็ PVP มากกว่า ส่วนตัวที่เหลือที่ผมไม่แนะนำก็ข้ามๆไปก็ได้นะ เพราะว่ามันก็ไม่ได้เก่งอะไรมากมาย War Machine Iron Man หรือว่า Cersei Cersei เนี่ยต้องมี Artifact ลง AT ลง PVP ได้อยู่ Kingo อะไรเงี้ยหมอเอมมาข้ามไปเอมมาไป PVP หมอก็ไม่ได้เก่งอะไรมากมาย เทพ Shadowland ก็แค่นั้นเอง เอาไว้ลง Ultimate ก็ประมาณนี้แล้วกันสำหรับสายสีฟ้าเราไปลุยต่อกันสายสีเขียว โอเคสายสีเขียวเนี่ย หลังๆมีตัวแบบเก่งๆเยอะมากนะ ตัวแรกที่ผมจะแนะนำก็คือ Falcon Falcon เนี่ยเป็นตัวที่ ผมเรียกได้ว่าเก่งเกินราคามานิดนึง ซึ่งมันเป็นตัว 800 Cosmic Cube ที่ผมมองว่าเก่งมาก คือยกเว้นตัวอวยตัว 800 Cosmic Cube จะไม่ค่อยอยู่ใน meta นานอย่าง War Machine Iron Man อะไรเงี้ยมันก็เริ่มหายๆไปแล้วใช่ป่ะ แต่ Falcon เนี่ย เก่งเรียกได้ว่าเก่งเลยทีเดียวสามารถเล่น one time ได้เกียร์แดงเกียร์ชมพูหลอมอะไรเงี้ยเล่นได้ ข้อดีของมันคือ damage จาก skill tier 3อ่ะมันแรงมาก แล้วก็มันมีตีไวร้ายแรงมากผมจำไม่ได้ ใช่มีตีไวร้ายแรง เพราะฉะนั้น skill 1-5 เนี่ยอาจจะดูธรรมดา แต่พอยัด skill tier 3 one time skill tier 3เนี่ยจะแรงมากแล้วก็ปั้นง่ายเป็นตัวอีกหนึ่งที่ผม แนะนำว่าควรจะทำควรจะมีติดไว้ใน ID ถ้าเกิดหาสายสีเขียวไว้ลงบอสตีกายภาพเนี่ยน่าทำแล้วก็เล่น one time 200อะไรเงี้ยธรรมดาก็ได้ ปั้นง่ายปั้นง่าย800 Cosmic Cube เป็นอีกหนึ่งตัวที่ผมมองว่าคุ้มค่าในการปั้นแล้วก็ สายฟรีมือใหม่อะไรเงี้ยปั้นไว้ลงบอสสบาย ส่วนอีกตัวหนึ่งคือ Spider-Man Spider-Man เนี่ย คือส่วนใหญ่จะเห็นคนเอาไปลง PVP ใช่ปะแต่ผมมองว่า ชุดดำเนี่ย มันลง PVE ได้นะ ใช่ มันลง PVE ได้ ก็ชมพูหลอมแดงหลอมอะไรเงี้ยก็ลงได้ แต่ว่า damage เนี่ยจะผมว่าจะเป็นรอง Falcon นิดนึง แต่ว่ามันก็ได้ความ flexibility ในการสลับชุดไปมา แต่ว่าคุณควรจะเลือกสักสายหนึ่งอะถ้าเกิด สาย PVE เนี่ยก็แดงหลอมไปเลย สาย PVP อาจจะเป็นครามหลอมโลบหลอมอะไรเงี้ยก็ได้ ไม่ควรจับปลาสองมือนะ แต่ว่า ใช่ damage ยังเป็นรอง Falcon อยู่นิดนึง ใช่ เพราะว่า ไม่รู้ดิ skill tier 3มันไม่ได้มันแรงขึ้นแหละ แต่มันไม่ได้แบบตู้มลงแบบตู้มเหมือน Falcon อะไรเงี้ย ก็ถ้าเกิดเป็น tier 3ผมก็จะมี 2 ตัวนี้แนะนำแล้วกัน ส่วน Rogue เนี่ย Rogue ผมมองว่ามันเริ่มตก meta แล้วว่ะ อันนี้ไม่รู้คิดไปเองหรือเปล่า แล้วคือ Rogue เนี่ยมันต้องใช้เกียร์ธาตุด้วยไง ซึ่งผมมองว่าเกียร์ธาตุเนี่ย มันหายาก เอาไปให้ตัวอื่นดีกว่า ตัวที่มันจำเป็นมากกว่า เช่น Super Giant Human Torch Psylocke Mephisto อะไรเงี้ย Rogue มัน คือ skill มันก็ไม่แรงขนาดนั้นนะคนแม่งอวยไปเกินไปนิดนึง นิดนึง แต่ถามว่ามันยังพอเล่นได้อยู่ไหม ผมมองว่ามันยังพอเล่นได้อยู่ ถ้าเกิดคุณมีเกียร์ธาตุเกียร์ม่วงเกียร์อื่นเล่นไม่รอดนะ Rogue อ่ะโอเค เดี๋ยวเสริมให้เป็นส่วนของตัว Awaken Makkari Makkari เนี่ยเป็นม้ามืดที่โหดแล้วก็โกงมาก เป็นหนึ่งในตัว PVE ที่ผมมองว่าเก่งแล้วก็โดดเด่นที่สุดในเกม ถ้าเกิดจะลงบอสเนี่ยผมจะแนะนำให้เล่นเป็นเกียร์ แดง ก็เราจะเล่นเป็น combo ที่แบบไม่ให้one time ลั่นก็จะเป็น 3 ออกวิ่ง 6 แล้วก็ตัด 5 แต่ถ้าเกิดคุณจะไปลง ABX ด้วยเนี่ย ก็จะต้องเล่นม่วง combo ก็จะต่างกันไป ซึ่งถ้าเกิดคุณจะเล่นม่วงใน ABX ด้วยเนี่ย ลงบอสอาจจะไม่สุดเท่าเกียร์แดง แต่ว่ามันก็ยังพอลงได้ด้วยความที่damage มันแรงมากอยู่แล้ว ก็ลองเลือกเอาแล้วกัน ถ้าเกิดคุณเป็นสายลงบอสอย่างเดียว ABX คุณไม่ได้สนใจอะไรมาก เอาลูน่าลงแทนอย่างนี้ก็ได้ เป็นหนึ่งตัวที่ควรจะทำ แล้วคือมันแพ็ค deluxe เนี่ยมันก็ไม่ได้แพงอะไรเท่าพวก Psylocke Doctor Doom หรือว่า Gladiator มันแค่ 4,400 เพชรเก็บแป๊บเดียวก็ได้ หรือคุณจะเติมอะไรก็เรื่องของคุณเป็นอีกหนึ่งตัวที่น่าทำมาก ๆ เป็นตัวที่เก่งมาก ๆ อ่ะ อีกตัวหนึ่งคือกาโมรากาโมราเนี่ย ผมมองว่ามันลงบอสกลางๆนะ แต่ว่าคือหลักๆ คือมันเป็น lead ได้ แล้วก็ sup ให้ตัวเอง อันนี้คือหนึ่งอย่างที่ทำให้มันรู้สึกว่ามันดู มันดูโดดเด่นไปกว่าชาวบ้านนิดนึง คือมันเป็น lead แล้วก็ sup ให้ตัวเองได้ แต่ว่าลงบอสกลางๆ ตัวนี้ไป ABX เดี๋ยวเสริมให้นิดนึงแล้วกันถามว่าสำหรับแบบคนเผื่อคนถามว่ากาโมราไป ABX ได้ไม่ใช่กาโมราไปบอสได้ไหมผมมองว่ามันกลางๆอ่ะมันสู้แบบมันยังสู้ซิลไม่ได้เลยแต่แบบ มันไป ABX ก็ส่วนใหญ่อันนี้ตอบเผื่อไว้แล้วกัน ถ้าเกิดจะทำเป็น lead มาลงในบอสอะไรเงี้ยหรือว่าเรามาช่วยเสริม damage นิดนึงเนี่ยผมมองว่าก็ทำได้ อีกตัวหนึ่งจะแนะนำเป็น ซิลแล้วกัน ซิลเนี่ยเป็นตัวที่ แรงใช้ได้เลยทีเดียว แต่ด้วยความที่สกิล Awake เป็นสกิลยุคเก่าเนี่ย มันอาจจะเล่นยากไปนิดนึง เพราะว่าสกิลแม่ง slow แม่งลีลานู่นนี่นั่น ซิลเนี่ยใส่แดงเล่นได้ง่ายๆ เป็นตัวลงเมฟิสโตได้สบายๆ มี heal มีนู่นนี่นั่น ครบเครื่องทุกอย่าง แต่ติดแค่ว่า U เนี่ยมันต้องเป็น U เติม ซึ่งจะมาขายในช่วงซัมเมอร์ในแต่ละปี แต่ผมมองว่าถ้าเกิดใครมี U นี้แล้วอ่ะ หาสายเขียว Awaken ไปลงบอส แล้วที่หรือว่ายังไม่มีมาคารีเนี่ย ก็ปั้นซิลได้ ถ้าเกิดมีมาคารีแล้วอาจจะข้ามๆไปก็ได้ แต่มันเก่งอยู่ มันเก่งอยู่ มันเพราะว่ามันเก่ง มันเก่งเกินหน้าเกินตาแบบพวก สายเขียวหลายๆตัวอยู่นะ เพราะอย่างน้อยก็เป็นตัวเติม อีกตัวหนึ่งที่คนอาจจะสงสัยว่าทำไมผมไม่พูดถึงมันสักทีคือลูน่าสโนนะลูน่าสโน ลูน่าสโนเนี่ยหลายคนเข้าใจผิดว่ามันต้องใส่ม่วง ซึ่งมันก็ใส่ม่วงได้ยูล่าสุดเนี่ย ผมจะอธิบายให้ฟังแล้วกันว่ามันลงโหมดไหนต้องใส่โหมดไหน ถ้าเกิดคุณจะเอาไปลงบอสเนี่ย คุณควรใช้ยูล่าสุดใส่เกียร์ธาตุไปลงบอส อัลตรอนเมฟิสโตนาวอะไรก็ตาม พอหลังจากมีธาตุหลอมมา ผมรู้สึกว่าม่วงไม่น่าใส่ให้ลูน่าแล้วอะ ส่วนม่วงเนี่ยใส่ได้ไหมม่วงมันก็ใส่ได้แล้วลง ABX ลง Squad Battle ส่วนถ้าเกิดคุณจะเล่น ABX หรือว่า Squad Battle เน้นคะแนนเนี่ย คุณควรจะใส่ธาตุหลอมบิลเลียน แล้วเป็น U เก่าเพราะมันจะรีสกิลเล่นได้เรื่อยๆ ส่วน U ใหม่ผมมองว่า U ใหม่เนี่ยเหมาะสำหรับการลงบอส ซึ่งในทั้งสองกรณีเนี่ยคุณควรจะใส่ธาตุเหมือนกัน ถ้าเกิดเน้นคะแนนใน ABX เนี่ยถ้าไม่ใช่ธาตุหลอมผมมองว่ามันจะได้คะแนนน้อย มันจะได้คะแนนน้อยกว่ามาคารีอะไรเงี้ย เอ้ยพูดเลยนะถ้าเกิดใส่ม่วงเนี่ยมันจะได้คะแนนน้อยกว่ามาคารีแล้วก็ใส่ม่วงจะได้คะแนนน้อยกว่ามาคารีใน Squad Battle ด้วยฉะนั้นถ้าเกิดเป็น U เก่าเนี่ย ผมมองว่าต้องใส่ธาตุหลอม บิลเลียนมันจะได้คะแนนเยอะกว่ามาคารีทั้งใน Squad Battle แล้วก็ทั้งใน ABX ส่วนถ้าเกิดเป็น U ใหม่เนี่ยลงบอสใส่เกียร์ธาตุธรรมดาก็ลงได้ ไม่ควรใส่ม่วงเพราะว่าอย่างที่บอกม่วงมันไม่ได้เหมาะกับลงการลงบอสประมาณนี้แล้วกันสำหรับสายเขียวไม่ได้มีอะไรแบบซับซ้อนมากมาย Quicksilver เนี่ยก็ไม่ได้เก่งใน World Boss แต่อาจจะมีโดดเด่นใน Dispatch หรือว่า AC PVP นิดหน่อย แต่ก็ไม่ใช่ตัวที่แบบควรจะปั้นมาลงบอสอะไรขนาดนั้น โอ้เชี่ยสายสีม่วงมันมีเยอะสัตว์ เดี๋ยวกูจะเริ่มจากตัวไหนดีเนี่ยจะเริ่มจากโลกิแล้วกัน โลกิลงบอสได้ไหมลงบอสได้นะ แต่ว่า หาเกียร์แดงเกียร์ม่วงมาใส่ก็ดี ไม่ใช่เกียร์แดงเกียร์ชมพูหลอมมาใส่ก็ดี เพราะฉะนั้นเพราะว่าโลกิเนี่ยลง Dispatch หรือลง ABX เนี่ยอาจจะต้องใส่ม่วงใช่ไหมแต่หลังๆคนเล่น ABX เขาก็ใส่แทงใส่ธาตุหลอมกันแล้วเพราะว่า มันคะแนนตันได้ดีกว่า มี one time 240 มีตีบอสแรงมี beatdown มีนู่นนี่นั่น เพราะฉะนั้นผมมองว่า มัน one time อาจจะลั่นจากการกด skill tier 3ในบอสก็จริงถ้าเกิดใส่แดงเนี่ยแต่คุณก็จะแบบประยุกต์ใช้โดยการที่ไม่กด skill tier 3ให้มันเล่นกดเอา buff อะไรอย่างงี้ก็ได้ เพราะฉะนั้นผมมองว่าโลกิเนี่ย เป็นหนึ่งในตัวสากลที่น่าทำทั้งการลงบอสทั้งลง ABX ในเวลาเดียวกัน ก็ เป็นหนึ่งในตัวที่แบบเก่งมากอะเก่งเกินหน้าเกินตาตัว 800 Cosmic Cube หลายๆตัว Dispatch นี่ก็สบายมากๆไม่พูดเยอะแล้วกันคนเขาน่าจะรู้อยู่แล้วว่าโลกิเนี่ยมันเก่งขนาดไหน อีกตัวหนึ่งที่พูดถึงไม่ได้เลยคือทีน่าของเราทีน่าเนี่ยเป็นตัวที่ค่อนข้างที่จะแหกกฎเกียร์ม่วงเหมือนกันเพราะว่าทีน่าเนี่ยเป็นตัวที่ลง ABX เราจะไม่พูดถึง ABX แต่ว่าบอก reference เฉยๆว่า มันลง ABX โหดมันเป็น meta ABX สายสากลฮีโร่หญิงตอนนี้สายสากลฮีโร่ตอนนี้ แต่ว่าเป็นตัวที่ลงบอสได้ดีมาก คือถ้าจะลงบอสเนี่ยมันควรจะใส่เกียร์แดงเกียร์ชมพูหลอมอย่างงี้ถูกไหมเกียร์ธาตุแต่ว่าทีน่าใส่ธาตุไม่ได้ แต่ทีน่าเป็นตัวมันได้ไม่กี่ตัวที่แบบใส่ม่วงแล้วยังแรงอยู่อะแบบแรงแรงเหี้ยๆคือ ก็ถ้าเกิดใครมีงบใครทำ Eternal ครบหมดแล้วเนี่ยทีน่าก็เป็นอีกหนึ่งตัวที่น่าหยิบมาทำแล้วก็ เป็นหนึ่งในตัวที่คุณ จะไม่ผิดหวังถ้าเกิดปั้นมันมา ใช้งานได้ยาวๆ สบายๆทีน่าเนี่ย สุดยอดเล่นง่ายมี heal นู่นนี่นั่น เป็นตัวอีกตัวนึงที่เก่งเหมือนกัน เก่งมากๆ เป็นฮีโร่สายสากลที่ผมมองว่าอาจจะเก่งที่สุดในเกมแล้ว อีกตัวหนึ่งคือ Super Giant Super Giant เนี่ย เป็นตัวบอสเหมือนกับ Black Dwarf ใช่ไหม เป็น meta ABX ผู้หญิงวายร้าย ส่วนลงบอสเนี่ยสุดตีนมาก แล้วไม่ต้องพูดเยอะแล้วกัน เพราะว่า ไม่รู้จะพูดอะไรแล้วอะมันโคตรโหดโคตรแรงอะคนก็น่าจะรู้กันอยู่แล้วมั้ง ต้องใส่เกียร์ธาตุนะ ไจแอนเนี่ย ก็ พูดไม่รู้จะพูดอะไรแล้วอะแม่งตัวแม่งโหดอะแค่นั้นเองนั่นแหละไปปั้นเถอะ ส่วนอีกตัวหนึ่งตัวต่อไปตัวต่อไปตัวต่อไปพูดถึง Beta Ray Bill นะ Beta Ray Bill Beta Ray Bill ผมมองว่าตก meta นะใน World Boss Legend เนี่ย เพราะว่า มันเก่งจริง มันเก่งมัน one shot บอส ultimate อะไรเงี้ยได้ สมัยมันมาแรกๆคนก็แบบฮือฮาแต่ว่า พอด่านสูงๆน่ะ Beta Ray Bill มันเริ่มจะลงไม่ไหว แม้จะเป็นเกียร์แดงก็ตาม มันจะเริ่มลงไม่ไหวตั้งแต่ชั้น 20เนาแล้วอะมันจะเริ่มแบบ damage เริ่มจะไม่ค่อยไหลแล้วอะเพราะว่ามันก็เป็น skill awake ยุคเก่า ก็เก่าแหละมันเป็น skill awake ของตัวเองอะไรเงี้ย เพราะฉะนั้นผมมองว่าชั้นแรกๆยังพอลงไหวนะ แต่ถ้าเกิดชั้นหลังๆ คุณจะเริ่มเห็นแล้วว่าลงไม่ไหวจะมีตัวที่แบบลงได้ดีกว่า Gambit Human Torch อะไรเงี้ยก็ยังลงได้ดีกว่า เพราะฉะนั้นผมมองว่า อาจจะยังไม่คุ้มสำหรับการปั้นตอนนี้ อีกตัวหนึ่งเดี๋ยว พูดถึงก็ได้กูจะว่ากูจะไม่พูดถึงแหละ <laughs> เฮ้ย Ghost Rider แต่หลังๆก็ไม่เคยเห็นคนอวยแล้วนะ คือ Ghost Rider เนี่ยมันลงได้ไหมมันก็ลงได้แหละใส่เกียร์ธาตุให้มันด้วยนะ ถ้าเกิดจะเอาไปลงเนี่ย มันแค่ไม่มีฮิวเดินช้าแล้วก็บางแล้วก็ skill ก็เล่นยาก one time ไอเกียร์ม่วงเกียร์ธาตุก็ลั่นง่ายแค่นั้นเอง ถ้าเกิดจะปั้นมาลงก็คิดดีๆแล้วกัน ผมไม่แนะนำนะ ตอนนี้งานของผมที่ใช้มันก็แค่ Squad Battle อะอย่างอื่นก็ไม่ได้จับเลย ไม่ได้ยุ่งกับมันเลย เกียร์ม่วงก็รู้สึกว่าเสียดาย ใส่ให้มันทำไมก็ไม่รู้ เอาไปลงแค่หมวดเดียว แต่ก็ นะ เลือกไม่ได้ แม่งมีให้ตัวเดียวให้ลงใน Squad Battle ก็เกียร์สายสากลก็มีประมาณนี้แล้วกัน เดี๋ยวจะพูดถึงวิชั่นกับทอแล้วก็เฮลล่าคร่าวๆกัน เพราะว่า เผื่อหลายคน งงแล้วก็โอดิน recap ให้ไม่ได้ recap เรียกว่าอะไรวะ พูดถึงสั้นๆ ทอเนี่ยยังเก่งไหมก็มันก็ยังพอเล่นได้ แต่ก็อาจจะไม่ได้ damage แรงเท่าตัวสมัยนี้เนี่ยใส่เกียร์ธาตุก็พอลงได้วิชั่นเนี่ยมันก็แรงกว่าทอนิดนึง ผมมองว่าใส่ one time มันพอเล่นได้ แต่ก็ไม่ได้แรงอะไรมากมาย ถือว่า เบาๆ แบบเขาเรียกว่ากลางๆอ่ะ ส่วนเฮล่าเนี่ยผมว่าไม่เหมาะกับการลงบอสว่ะถึง ulti skill tier 3มันจะแรง แต่ว่า skill อื่นแม่งแบบตี เหมือนยุงกัดอะแม่งโคตรกาก เพราะฉะนั้นผมมองว่าตัวเนี้ยถ้าจะไปเล่น PP ก็ต้องมี artifact นู่นนี่นั่น เอาไปลง AT ไป เป็น sup ใน PP ลงบอสไม่เก่งตัวนี้ ข้ามไป ตัวหนึ่งคือโอดินใช่ไหม โอดินเนี่ยผมอย่างที่ผมเคยบอกไปในคลิปเรื่องเกียร์ม่วงลงบอสโอดินเป็นตัวที่เป็นต้องใช้เกียร์ม่วงเท่านั้นเหมือนหมอเหมือนกิงโก้ฉะนั้นอาจจะลงได้ไม่ไกลลงได้ไม่สุดชั้นแรกก็พอลงได้แต่ว่า มันก็จะไปได้ไม่สุดอย่างเงี้ยแหละอย่างที่ผมบอก มันไปได้พอๆกับเบต้าเรบิวอะโอดินเกียร์ม่วงอะ ผมว่ามันยังเป็นตัวที่ลง dispatch ได้ดีอยู่ แต่ว่าผมก็ลาก่อนถอดเกียร์ม่วงไปแล้วจ้า บ๊ายบาย ส่วน จริงๆก็มีแค่นี้แหละนะ Proxima เนี่ยลงได้ใส่แดงหลอม เอาไว้ลงจริงผมว่าทำมา sup ก็พออี Proxima เนี่ย ก็ มีแค่นี้แล้วกันสำหรับคลิปวันนี้ก็รู้สึกว่าพูดมาเยอะมาก ตอนนี้คอแห้งแล้วเดี๋ยวจะไปกินสมูทตี้แป๊บนึง ถ้าเกิดใครมีปัญหาคำถามหรือว่าเห็นด้วยไม่เห็นด้วยตรงไหนก็ คอมเมนต์มาแล้วกัน เผื่อผมจะไปตอบ มีประมาณเท่านี้แหละมั้งที่ผมอยากแนะนำทุกคน ก็ถ้าเกิดชอบก็กดไลค์กดติดตาม เพื่อคลิปในอนาคตด้วยนะสวัสดี บ๊ายบาย